เอาละครับ เรามาถึงผู้บริหารการตลาดระดับสูง President แผน Twin Network ท่านสุดท้ายแล้วนะครับ และ President แผน Twin Network ท่านสุดท้ายได้แก่
ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนจอยคอยประเทศไทยเพื่อนเพื่อนจอยคอยประเทศกัมพูชาผมสหวนมิ่งมาลีผู้เปิดโอกาสทางธุรกิจท่านอาจารย์เกรียงศักดิ์เฮงจุลลักษณ์ ผมอดีตมนุษย์เงินเดือนมากว่าสิบแปดปีทำให้ผมได้รับรู้ว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือนผมไม่มีอิสรภาพด้านการเงิน ด้านเวลา หลังจากที่ผมอยู่กับธุรกิจจอยคอยกว่าสิบปี ทำให้ผมได้รับรู้ว่าการมีอิสรภาพด้านการเงินและเวลามันเป็นอย่างไรจอยคอยให้การเงินผมถึงวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาททุกๆวัน จอยคอยได้ให้เวลาที่ดีกับผมในการท่องเที่ยวรอบโลกปีละสองครั้งกว่าสิบปียี่สิบกว่าประเทศ จอยคอยได้ให้บ้านใหม่ผมจอยคอยได้ให้ชีวิตใหม่ผมจอยคอยได้ให้ผมเป็นเจ้าของกิจการร่วมกับจอยคอยทำให้ผมมีสาขาเป็นของตัวเองทั้งในประเทศไทยและก็ในประเทศกัมพูชาจอยคอยได้เปิดโอกาสให้ผมให้โอกาสกับเพื่อนร่วมโลกให้เขาได้มีสุขภาพที่ดีให้เขาได้มีรายได้ที่ดีให้เขาได้มีเวลาที่ดี อยากจะบอกถึงเพื่อนๆทุกท่านว่าธุรกิจจอยคอยเพียงแต่ท่าน เปลี่ยนวิธีคิด ชีวิตของท่านจะเปลี่ยน วันนี้จอยคอยให้โอกาสดีๆไม่รู้จักจบ ขอเพียงแต่ท่านเข้ามาร่วมธุรกิจกับเราสวัสดีครับ
เอาละค่ะ ขอต้อนรับท่านสุดท้าย คุณสหวน มิ่งมาลีค่ะ เข้าร่วมธุรกิจของ Joy and Coin นะคะ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ บอกว่าทำธุรกิจมากว่า สิบ ปีแล้วนะคะ จบการศึกษาระดับปริญญาตรีค่ะ จากสระแก้ว คติประจำใจ จุดตัดแห่งความสำเร็จอยู่ที่เสี้ยววินาทีจากการลงมือทำและความบังเอิญแห่งการตัดสินใจ จงอย่าหยุดทำสิ่งใหม่ๆ และชีวิตจะค่อยๆดีขึ้นเอง สุดยอดค่ะ
โอ้โห ยินดีด้วยกับทุกคนเลยนะครับ
ค่ะ
และเดี๋ยวจากที่คุณสหวนได้ถ่ายภาพแห่งความประทับใจแห่งความสำเร็จ คู่กับดรสมชายของเรานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารการตลาดระดับสูงสุด President แผน Twin Network อีก ห้า ท่าน อีก ห้า รหัส ถ่ายภาพร่วมกันครับ
เรียนเชิญนะคะ มาตรงกลางเวทีได้เลยหลังจากนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับค่ะ ผู้บริหารการตลาดระดับสูงสุด President นะคะ ในแผนของ Twin Network ค่ะหกรหัสด้วยกันปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาค่ะ แน่นอนนะคะ นี่คือภาพความประทับใจ ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ เพราะว่าทุกๆคน ลงมือทำอย่างตั้งใจค่ะ
ดูจากปีที่เข้ามาเป็นครอบครัวของ เจ เอ็น ซี ของเราแล้วนะครับ แต่ละคนนี่เกิน สิบ ปีอัพไปทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ เขาบอกว่า Joy and Coin คือ Family ค่ะ หรือว่าครอบครัวนั่นเองนะคะ
อืม
อยู่แล้วมีความสุข อยู่แล้วสุขภาพดีด้วย
หลายท่านอาจจะเพิ่งเริ่มที่จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในครอบครัวของ Joy and Coin นะครับ
ค่ะ
คงต้องบอกว่าเห็นจากความสำเร็จของทั้ง หก ท่านแล้วเนี่ย คุณมาได้ถูกทางแล้วนะครับ
มาถูกทางแน่นอนนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่ต้องมีคือ มุ่งมั่นตั้งใจและต้องไปต่อด้วยค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะ ปรบมือดังๆหน่อยค่ะ ยินดีด้วยกับทุกๆท่านเลยนะคะ ค่ะแล้วขอบคุณด้วยนะคะ ดรสมชาย หัตถลีลหาค่ะ ประธานกรรมการบริหารบริษัท Joy and Coin Corporation จำกัดค่ะ